วิษณุย้ำ คดีจำนำข้าวยังไม่หมดอายุความ เดินหน้ายึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ต่อ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงคดีจำนำข้าวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และบุญทรง เตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ยังไม่มีคดีใดขาดอายุทั้งแพ่งและอาญา ตามที่มีกระแสข่าวว่าขาดอายุ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา โดยคดีแพ่งยื่นฟ้องไปหมดแล้ว ทำให้คดีไม่ขาดอายุความ ส่วนคดีอาญา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คดี อยู่ระหว่างการฟ้องร้องจึงยังไม่มีคดีใดขาดอายุความ อีกทั้งบางคดียังไม่เริ่มต้นกระบวนการด้วยซ้ำ ส่วนความคืบหน้าคดียึดทรัพย์ได้บังคับคดีไปแล้วเป็นจำนวนมาก และยังยึดไม่หมดจะต้องตามยึดทรัพย์ต่อไป เพราะไม่ทราบว่าทรัพย์อยู่ที่ไหน ส่วนทรัพย์ที่ทราบทั้งบ้านและรถของอดีตนายกยึดไปแล้วจำนวนหนึ่ง ยังมีเวลาไม่ขาดอายุความแน่นอน